สนับสนุนโดยหูฟังโซนิก X6 ฟังเพลินฟังได้ทุกแนวเพลงเข้าถึงทุกอารมณ์เพลงใส่แล้วไม่อยากถอดเลยที่เดียวมี2สีให้เลือกสีม่วงโปร่ง สีดำเพชรสนใจสั่งซื้อสแกน QR Code จากภาพได้เลย
จำไว้เลย คนจริง โอวัลตินต้องละลาย สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ สวัสดีชาวเกม Euro Truck Simulator 2 ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีรถคันนี้นะครับ เป็น Kamaz นะฮะ รุ่น Tornado นะฮะ Tornado นะครับผม เป็นสัญชาติน่าจะ Kamaz นี่จำไม่ได้น่าจะรัสเซียหรือเปล่านะครับ สัญชาติรัสเซียนะฮะ ก็มาพร้อมกับอาวุธสงครามนะฮะ Leopard นะครับผม ไม่ใช่อาวุธสงครามเป็นยวด <laughs> เป็นยานเกาะนะครับ ยานเกาะ Leopard นะครับผม เป็นมาพร้อมเทรลเลอร์เลยนะครับ เทรลเลอร์จะเป็นรับงานแบบประเภทยานเกราะเลยนะครับ รถเป็นสไตล์ออฟโรดนะครับ มี 2 เครื่องยนต์ให้เลือกนะฮะ ก็ในคลิปเดี๋ยวผมไปเลือกให้ดูแล้วกันว่าแต่ละเครื่องนั้นเสียงแตกต่างกันเป็นยังไงนะครับ รับงานนะครับกดตัว M นะฮะ แล้วก็ Cargo Market นะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ งานก็จะประมาณนี้เลยเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางการค้าอาวุธมากกว่า <laughs> เอ้ยไม่ใช่ครับ ค้ารถถังเนี่ยรถถังเยอะนะครับ เยอะพอสมควรนะฮะรถหุ้มเกราะนะเยอะนะครับ เยอะมากเลยนะครับ สมกับเป็นรัสเซียนะ <laughs> ก็นะครับไปดูกันเลยนะครับว่าผมโหลดลงแต่งยังไงนะครับ ก็ภายในนะครับก็สวยๆเลยนะครับ พวงมาลัยก็สวยๆนะครับ อินเตอร์ก็สวยนะครับ Navigator ก็สวยๆเลยนะครับ ไปดูกันเลยครับผมว่าในคลิปนั้นผมโหลดลงแต่งยังไงนะครับ ไปดูกันเลยครับผม let's go ก็ละครับคุณผู้ชมครับ ก็ลิงก์ผมแปะไว้ใต้คลิปเลยนะฮะกดดาวน์โหลดเลยครับผม นี่ กด create นะฮะ รอ 12 วิครับผม นี่นะครับ ชื่อไฟล์ Kamaz นะ Kamaz Tornado นะฮะ Tornado <laughs> ขนาดไฟล์ก็ 300 กว่าเมกนะครับ 349 เมกเดี๋ยวกดดาวน์โหลดดูนะครับผม จะใช้งานได้หรือเปล่านะจะบั๊กหรือเปล่านะครับรอสักครู่นะฮะอันนี้กินข้าวมาเยอะอีกแล้ว <laughs> ข้าวเย็นนี้ซัดเยอะไปหน่อยนะครับอ่ะเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็กด show all เลยครับผม show in folder นะฮะ ทีนี้นะครับก็เป็นไฟล์ตัวนี้นะครับ scs ตัวนี้นะฮะทีนี้ปิดผมขอเปิดตำแหน่ง document ขึ้นมานะครับ แล้วก็ Euro Truck Simulator 2 ไปตรง mod ครับ เลื่อนมาด้านข้างตรงนี้นิดนึงครับฟรึบนี้เปิดโฟลเดอร์ดาวน์โหลดเมื่อกี้นะครับ ขึ้นมานะฮะ ใช้ไฟล์ SCS เลยครับผม อันนี้ไม่ต้องแตกไฟล์นะครับสำหรับ mod นี้นะฮะ แต่ละ mod นั้นลงไม่เหมือนกันนะครับ บางครั้งก็แตกไฟล์ บางอันก็แตกไฟล์ บางอันไม่แตกไฟล์นะใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เข้าเกมได้เลยครับผม ขอเลือกเป็นโปรไฟล์ EA แล้วกันนะฮะ เดี๋ยวขอเคลียร์ mod เดิมก่อนนะครับ เอา mod เดิมออกไปก่อน โอ้โห ผมไม่ได้เคลียร์ เยอะเลยนะเนี่ย พ่วงยังไม่เอาออก ใส่ตัวนี้เข้าไปครับผม อันนี้เห็นเขาบอกว่ามันมี trailer มาด้วยนะฮะ อันนี้ก็ใส่เข้าไปเลย ซ้อนกันเลยฮะ แล้วก็กดเข้าเกมครับผม อาจจะนานนิดนึงนะครับ ถ้าเป็น map แบบ map เป็นที่เป็น map mod อะนะฮะ โอเค กดโหลดเลย รอไปก่อนนะครับผม ดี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  ดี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  อุ้ย เหมือนจะโดนเลย มันไม่ตรงด้านหน้าเลย ตรงนี้ เพลงอะไร โอ้ มาละนะครับ กว่าจะได้ก็เขี่ย TikTok นานเลย รอนานมากนะครับคุณผู้ชม โอ้โห เดี๋ยวมันน่าจะติดรถเดิมด้วยนะ มันก็เลย อ่ะ ทีนี้กด Truck Dealer ครับผม แล้วก็ Mod Dealer นะฮะ ขึ้นมาแล้วนะครับ Kamaz นะฮะ ทอร์นาโดนะครับผม ลองกดแต่งดูนะครับ มันแต่งอะไรได้บ้างนะครับผม ช่วงล่างไม่ได้ เครื่องยนต์มี2แบบนะ มี Kamaz แล้วก็เครื่องอะไรอันหนึ่ง อันนี้ลองไปเลือกดูนะครับว่าชอบแนวเสียงแบบไหนนะฮะ อันนี้ 16 เกียร์นะครับ เปลี่ยนไม่ได้ ภายในมีแบบเดียว ไปดู paint job นะฮะ paint job มีสีเทา สีส้ม สีแดง สี olive อ่านว่าอะไรไม่ออกโอลิ <laughs> อะไรสักอย่างนี่แหละนะฮะ สีขาว เขียว เอาสีเดิมๆนะฮะ ไม่เปลี่ยนแปลง หน้าตรงนี้ สติกเกอร์นะครับ เอาอันนี้กันแล้วกัน ไฟอินเตอร์ แล้วก็ไฟฉุกเฉินนะฮะ ล้อยางมีใส่ออฟโรดมาเลยนะครับ ประมาณนี้เลย ภายในล่ะ GPS S ที่ห้อย มีไหม ไม่มีแฮะ ตรงนี้กระเป๋านะฮะ อันนี้ตกแต่งภายใน อันนี้เป็น DLC นะเนี่ย ตรงนี้ หมดแล้วครับ อะไรมีแค่นี้เอง โอ้โห รอตั้งนาน ลองซื้อดู เฮ้ย ได้ไหมเนี่ย เฮ้ย อ้าว เด้งเฉยคุณผู้ชม อะไรเนี่ย รอมาตั้งนาน เอาล่ะคุณผู้ชมนะครับ ผมจะแต่งพอคร่าวๆนะครับ ภายในนี้ผมแต่งประมาณนี้นะครับ พวงมาลัยตรงนี้เลือกได้นะฮะ เลือกได้ มีหลายแบบมากนะครับ 5 แบบแล้ว 16 แบบนะฮะ อันนี้เลือกได้นะครับ แล้วก็ มันน่าจะติดไฟตรงนี้หรือเปล่า หรือตรงไหนไม่ อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ นี่ครับ อ่ะ แต่งน้อยๆนะครับ ซื้อใหม่ เมื่อกี้กด confirm แล้ว <laughs> มันเด้งนะฮะ ซื้อนะครับผม ซื้อเลย เรียบร้อยนะฮะ เห็นน่าจะมี trailer มันด้วยนะครับ นี่ไง trailer นะครับ ไปแต่งดูนะครับ สวยดีนะ แต่งได้ปะเนี่ย สรุปแต่งไม่ได้นะครับ แต่ซื้อได้นะครับ ซื้อได้ ซื้อเลย เรียบร้อย ซื้อเสร็จก็ ไปตรง trailer นะครับ trailer ตรงนี้นะครับ กดเข้าไป กด use เลยครับผม ได้ปะ เมื่อกี้มันน่าจะติด bug รถไอ้ <laughs> bug trailer นะครับ ไม่ใช่ bug รถดิ bug trailer นะฮะ กดขับดูครับผม มันจะใช้งานได้หรือเปล่านะฮะ เอ้ย ได้แล้ว สตาร์ทดูครับ โอ้ตอนเป็นตอนกลางคืนอีก เฮ้ย สังเกตดู Navigator ครับ Navigator สวยมาก เปิดกระจก เปิดไฟครับผม ว้าว ไฟอินเตอร์ครับ กดตัว O ขึ้นเปล่า อ๋อ ขึ้นนิดนึง ไฟหน้า โอเค ไฟท้าย กดตัว O ไฟอินเตอร์เล็ดลอดออกมาข้างนอกนิดนึง รับงานได้ไหมเนี่ย Cargo Market อันนี้น่าจะรับของ ถ้าเป็นพ่วงนี่ผมว่าน่าจะรับของ map เดิมได้นะครับ แต่ trailer ตัวนี้น่าจะ ใส่กับ EA ไม่ได้นะ แต่ก็ เอาไปใช้กับ map เดิมน่าจะโอเคมากกว่านะ ผมว่าสำหรับพ่วงนะฮะ พ่วงมันน่าจะดีกว่านะครับ โอเคประมาณนี้เลยนะฮะ เครื่องยนต์นี่เดี๋ยวเราไปลองอีกเครื่องหนึ่งแล้วกันนะครับ เราไปลองอีกเครื่องหนึ่งนะครับ เครื่องสีทองอ่ะคุณผู้ชมเห็นปะ ที่ผมเมื่อกี้ที่ผม อันนี้ให้ดูสีทอง ลองดูครับว่าเสียงเครื่องเป็นแบบไหน โอ้ ติดบั๊ก เครื่องสีทองเข้าไป ต้องวางใหม่ โอ้โห แดงเลย ซ่อมใหม่ วางผิดจะติดบั๊กนะฮะ ซ่อมกัน มาฟังเสียงเครื่องกันฮะ โอ้ <laughs> เสียงอย่างเท่เลย เสียงเหมือนแบบลูกสูบจะหลุดออกมาฮะ ผมว่าเสียงอันเดิมเพราะกว่านุ่มกว่าฮะ อันนี้ไม่เอาไม่เอา เอานี้แล้วกันเนี่ย เนี่ยนุ่มกว่าเยอะ เสียงแตรก็เหมือนเดิมเลยฮะ อ่ะโอเคประมาณนี้เลยคุณผู้ชมนะครับก็ใช้งานได้ปกตินะฮะ ก็คลิปนี้นะครับรถก็ประมาณนี้นะครับแต่งได้ไม่ค่อยเยอะนะฮะสำหรับใครที่ชอบสไตล์แบบ ดุดันนะสไตล์แบบทหารนะฮะ <laughs> ก็ ไม่บอกแล้วกันว่านะครับโอเคนะครับก็คลิปนี้นะครับก็หากมีคำพูดไหนที่ไม่สุภาพนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับคำพูดไหนที่ผิดพลาดไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับคลิปนี้สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้นครับ กดไลค์กดซับกดแชร์ให้หน่อยนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยครับผมวันนี้ขอตัว ลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ <laughs>